เทพซ่าพากินอยู่แบบคนพิการครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้ทำบุญ 100 วันให้ญาติที่เสียไปแล้วนะครับ ญาติผู้ใหญ่ใจดีที่เสียไปแล้วก็เลย <clears throat> ท่านก็เลยมีน้ำใจนำอาหารที่เหลือจากการทำบุญ มาฝากบ่าวเทพ มาฝากเทพซ่าและลูกๆ ครับ และลูกฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกับข้าวกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกับข้าวกันมีอะไรบ้าง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับน้ำใจที่เอื้อเฟื้อ และน้ำใจที่ดีที่มีให้กับเทพและลูกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆ ครับ ที่นำมากับข้าวมาให้กินเนาะ พอดีเลย ตอนเย็นไม่มีกับข้าวกินพอดีเลย ลืมเปิดไมค์เปล่า กับข้าวตอนเย็นไม่มีพอดีเลย ก็นี่ครับ น่าอร่อยด้วยนะ แกงขี้เหล็ก ใส่หอยแมลงภู่ <laughs> น่าอร่อยจังเลย ชอบด้วยครับ ชอบ ชอบฮะ เดี๋ยวเราจะเอามาอุ่นกัน อุ่นไว้กินตอนเย็น แล้วก็มีกุ้งต้มเค็มหวานนะฮะ อันนี้ก็อร่อยฮะ เด็ด เห็นแล้วกลืนน้ำลายเลย น่าอร่อยมาก ลูกสาวชอบฮะ กุ้งต้มเค็มหวานนี่เธอชอบมาก แล้วมีอีกถุงนึงฮะ เมื่อกี้หมดถุงไปแล้ว นี่มีอีกถุงนึง ท่านได้นำมาให้สองถุง ถุงเมื่อกี้มีหอย แกงหอยแมงภู่ใส่ขี้เหล็กเนาะ ใส่ใบขี้เหล็ก แล้วก็มีต้มเค็ม ต้มเค็มหวานกุ้ง เอ๊ะ รั่วหรือเปล่า ไม่รั่ว นึกว่าถุงรั่ว แล้วก็มีข้าวเปล่า ข้าวหุงสุกแล้วนะ นี่ เอาละ เย็นนี้ไม่ต้องหุงข้าวเลย สองคนพ่อลูกพอดีเลย คนละถุงเลย แล้วก็ถุงนี้มีอะไรเอ่ย ต้องขอขอบคุณมากๆ นะครับ มีผัดถั่วลันเตาใส่หมูครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่าอร่อยมากๆ เลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่นำอาหารมาให้บ่าวเทพและลูกสาว แล้วก็ โอ้ ข่าไก่ อร่อยละ ต้มข่าไก่ครับ อร่อยละงานนี้ ว้าว เดี๋ยวขอผูกปากถุงก่อนนะฮะ น่าอร่อยมาก ต้มข่าไก่ไม่ได้กินนานแล้วด้วย โอ้ น่าอร่อยมากๆ เลย ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มีน้ำใจ อุตส่าห์วิ่งรถเอามาให้ จากนี่ไปถึงวัดก็ไม่ใช่ใกล้ๆ นะครับ 3 กิโลครับ ท่านยังมีน้ำใจเอามาให้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆ ครับ ที่เมตตาสงสารเทพเนาะ เทพกับลูกก็ต้องขอขอบคุณมาก แล้วก็มีข้าวเปล่าอีกหนึ่งถุงครับ ทั้งหมดมีสองถุง สองพ่อลูกเราพอดีเลย ไม่ต้องหุงข้าวแล้วเย็นนี้ พอดีข้าวสารก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย โชคดี โชคดีจัง มีส้มอีกสามใบ <laughs> อร่อยละ เสร็จแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราจะมาอุ่นกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ เราใส่หม้อกระทะไว้แล้วนะฮะ เราตักน้ำใส่หม้อกระทะไฟฟ้าไปแล้ว เห็นไหมฮะ นี่นะครับ กับข้าวอยู่ในนี้หมดเลย มีแกงสี่ถุง มีข้าวสองถุง ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ที่มีน้ำใจให้กับบ่าวเทพและลูกสาวนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวเทพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเพื่อเป็นกำลังใจให้เทพหลายๆ ลูกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กิริยาใดไม่สุภาพ วาจาใดไม่สุภาพ บ่าวเทพต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่ปล่อยมือไม่ได้เดี๋ยวล้มนะฮะ ต้องเกาะไว้ตลอด ขอขอบคุณครับ